สวัสดีค่ะ มาเจอกันอีกแล้วนะคะ เหมือนเดิมค่ะลูกค้าค่ะเรามีรถเข้าใหม่มารีวิวอีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้เอาใจคนที่อยากได้รถ ECOCAR แบบหนึ่งเลยค่ะ ประหยัดน้ำมัน สอง ดูแลรักษาง่ายและที่สำคัญปีใหม่ๆแบบนี้นะคะ ราคาเบาๆจับต้องได้ สำคัญสุดๆคือลูกค้าไม่ต้องใช้เงินออกรถเลยค่ะสำหรับคันนี้นะคะเป็นเจ้า MAZDA สอง ค่ะลูกค้า แต่คันนี้นะคะเป็นทรง สี่ ประตูเนาะหรือเป็นทรงแบบ city car นะคะ ไม่ใช่ทรงแฮชแบ็กนะ อันนี้จะเป็นทรง สี่ ประตูนะคะ และมาในส่วนของน้ำมันเบนซินนะคะ ตัวนี้นะ มาดูกันเลยค่ะสำหรับตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ใหม่แล้วเป็นเครื่องยนต์ Skyactiv ค่ะ มีความประหยัดน้ำมันมากๆลูกค้าค่ะ เป็นเครื่อง หนึ่งพันสามร้อย ซีซีนะคะสำหรับตัวเบนซินคันนี้นะ มาดูโฉมหน้ากันเลย กระจังหน้ามาสวยๆนะคะ แล้วก็มาในส่วนของไฟ จะมีไฟเห็นดวงเล็กๆแบบนี้ โอ้โห จิ๋วแต่แจ๋วนะคะ สว่างมากๆลูกค้าค่ะสำหรับสปอตไลท์เนาะและไฟใหญ่ของเขานะคะ มาในส่วนของไฟที่เป็นโปรเจคเตอร์ค่ะ สว่างมากๆลูกค้า confirm ได้ มาในส่วนด้านข้างค่ะสำหรับตัวนี้ได้แม็กนะคะ ขอบ สิบห้า และที่สำคัญนะคะ ขออนุญาตเฮียแล้วเบิกแม็กใหม่และยางใหม่สี่เส้นค่ะ เบิกใหม่เลยทั้งแม็กทั้งยางนะคะ ตัวนี้เบิกใหม่ทั้งหมดสี่เส้นเลยเนาะมาต่อเลยค่ะสำหรับตัวนี้เป็นระบบ keyless กุญแจด้วยนะ ภายในนะคะยังเป็นเบาะผ้าอยู่นะ และเลขไมล์คันนี้ค่ะมาเพียงแค่ หนึ่งแสนสามหมื่นหกพัน กิโลเท่านั้นค่ะ พวงมาลัย multifunction นะคะ และสามารถปรับ control ได้นะคะสำหรับหน้าจอตัวนี้หน้าจอเป็นระบบดิจิตอลนะคะ แล้วก็เป็นหน้าจอระบบสัมผัสเนาะสามารถต่อบลูทูธได้นะคะ ลูกค้าอ่ามาดูด้านหลังกันหน่อย นี่ค่ะ เบาะด้านหลังนะคะ สามารถพับเบาะได้ หกสิบ สี่สิบ นะคะ และเบาะนะคะบอกเลยว่ายังเต่งตึงอยู่เนาะและนี่ให้ดูด้านหลังนิดนึงสำหรับตัวนี้นะคะที่นุ้ยบอกว่าเป็นทรง city car ก็คือเป็นรถ สี่ ประตู ไม่ใช่ ห้า ประตูนะ ตัวนี้เป็น สี่ ประตูนะคะตัวนี้มีกล้องมองหลังด้วยนะอ่ะแล้วก็มีเซ็นเซอร์ถอยให้อีก สอง จุดค่ะ สำหรับใครนะคะที่อยากได้รถแบบ MAZDA สอง นะคะ และเครื่องยนต์ หนึ่งพันสามร้อย ซีซี บอกเลยว่าโคตรประหยัดน้ำมันลูกค้าค่ะ คันนี้ลูกค้าต้องไม่พลาดเลยนะคะ ต้องบอกก่อนว่าประหยัดน้ำมันมากๆ มาลอง test ได้เลยค่ะ ที่ร้านแตงโมคาร์นะคะ บอกเลยว่าน้องมาในราคาเพียงแค่ สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทค่ะ และคันนี้นะคะ ลูกค้ากู้เต็มได้เลย กู้เต็มๆ ยาวๆ ผ่อนเพียงแค่ หกพัน บาทเท่านั้นค่ะ ใครสนใจสามารถติดต่อนุ้ยได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า หก หนึ่ง แปด เก้า แปด หก เก้า แปด นะคะ ผ่อนเพียงแค่ หกพัน บาทเท่านั้น ใครไม่รีบช้าไม่ได้นะคะสำหรับคันนี้นะคะ ฝากไว้ด้วย MAZDA สอง หนึ่งพันสามร้อย ซีซี เป็นปี สองพันสิบเก้า ค่ะ เลขไมล์ หนึ่งแสนสามหมื่นหกพัน โล มาในราคา สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท ใครสนใจรีบค่ะ ส่งมอบฟรีทุกจังหวัด ไม่ว่าอยู่ไหนก็ส่งฟรีค่ะ สำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ